ผมแล้วรถสภาพเป็นไงคุณแม่
ดีค่ะ
พูดตรงๆได้เลยอ่ะ
ดีจ้ะ
อ่าอีกทีนึง
ถูกใจค่ะ
<laughs> โอเคนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งเคสนะครับที่เราปิดการขายไปด้วย Nissan เอ็น พี สามร้อย นะครับ ตัว Black Edition คันนี้ผมบอกก่อนนะ ลูกค้าอนุมัติเพียงแค่ หนึ่ง วันเท่านั้น เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับ แล้วความรู้สึกจะเป็นยังไงของลูกค้าท่านนี้นะครับ เวลามาเจอรถครั้งแรกที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกจากปากลูกค้ากันเลยนะครับ ไปครับ คุณแม่เสงใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากคลองเจ็ดจ้า
มาจากคลองเจ็ดไกลไหมที่นี่
ไม่ไกลจ้ะ
คุณแม่ถามอะไรนิดนึง เห็นรถครั้งแรกที่ไหน
ว่า เห็นที่นี่แหละจ้ะ
เห็นที่นี่เลยหน้าร้านเลย
ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วทำไมตัดสินใจซื้อ
ถูกใจ
ถูกใจ
เซลล์ก็บริการดี
อ่า เซลล์ชื่ออะไรครับคุณแม่
พี่อะไรนะแม่ลืมพี่เอ๋
อ่า พี่เอ๋นะครับ คันนี้ได้รับประกันยังไงบ้างครับ
มีอะไรบ้าง
อ่า อ่า
ถูกใจหลายอย่างอ่ะ อ่า
อ่า
รับประกันทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทุกอย่าง
ครับผมโดนใจโดนใจไหม
คือการรับประกันถูกใจมาก
ครับผมแล้วรถสภาพเป็นไงคุณแม่
ดีค่ะ
พูดตรงๆได้เลยอ่ะ
ดีจ้ะ
อ่าอีกทีนึง
ถูกใจค่ะ
<laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้
ถ้าใครอยากได้ก็มาเลยนะคะ
นี่เป็นไงนะครับ
มาที่มาริโอนี่เลยจ้า
ขอบคุณครับคุณแม่นะ ก็เดี๋ยวให้คุณแม่นะครับ พักผ่อนนิดนึงเนาะแล้วก็รถเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรถยนต์มือสองนะครับ ให้ติดต่อที่ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งนะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า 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 นะครับ อย่าลืมนะครับ